พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์ วีระ อาภรณ์รัตน์ ประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ ท่านที่สี่ คริสตศักราช สองพันเก้า จนถึงปัจจุบัน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า บนเส้นทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเกือบหนึ่งร้อยปี ความสัมพันธ์ระหว่างอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ และสังฆมณฑลเชียงใหม่ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ยังคงเป็นประวัติศาสตร์ที่ก้าวเดินไปด้วยกัน ข้าพเจ้าทำทุกอย่างเพราะเห็นแก่ข่าวดี เป็นคติพจน์ของพระคุณเจ้า จึงมีเรื่องราวมากมายในภารกิจที่ท่านทำ สิบห้า ปีสองเดือนที่สังฆมณฑลเชียงใหม่ เป็นพันธกิจร่วมกับพระศาสนจักรท้องถิ่น ที่เป็นคนท้องถิ่น หลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ และความต่างทางวัฒนธรรม กับพระสงฆ์ นักบวชคณะต่างๆ ที่มาร่วมพันธกิจด้วย พระคุณเจ้าทำทุกอย่างเพราะเห็นแก่ข่าวดี เสริมสร้างและสานต่องานทุกกิจกรรม ส่งเสริมกระแสเรียกพระสงฆ์ นักบวช และฆราวาสแพร่ธรรม ได้แก่ ครูคำสอน ครูคาทอลิก ผู้นำคริสตชน กลุ่มเยาวชน กลุ่มสตรี งานผู้สูงอายุ งานสุขภาพอนามัย และกลุ่มฆราวาสต่างๆ เด็กและเยาวชนต้องได้เรียนคำสอน และได้รับการอบรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศูนย์คาทอลิกตามวัดและชุมชนหมู่บ้าน การศึกษาในโรงเรียน สายอาชีพ และศูนย์คำสอนสังฆมณฑล ส่งเสริมการศึกษาวิจัยที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมศาสนาและวัฒนธรรมชุมชน ส่งเสริมครูคาทอลิกที่สอนในโรงเรียนภาครัฐ จัดกิจกรรมคำสอนในโรงเรียนที่มีนักเรียนส่วนใหญ่เป็นคริสตชน พระคุณเจ้าตอบรับสารจากพระสันตะปาปาทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัมมณสารเลาดาโตซี การดูแลรักโลก บ้านส่วนรวมของเรา รักโลก รักเรา ท่านใส่ใจเสมอ ถึงการนำข่าวดีไปสู่ชุมชน การตอบรับความต้องการและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น การสร้างวัดตามหมู่บ้าน อันเนื่องมาจากการเติบโตของสมาชิกคริสตชน สร้างสำนึกในการดูแลภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติ ไฟป่า ภาวะอากาศ และน้ำท่วม ไปเป็นประธานในพิธีเปิดวัดใหม่ ร่วมฉลองวัด และกิจกรรมตามเขตวัด ซึ่งเป็นโอกาสการเยี่ยมเยียนและสร้างสัมพันธภาพความใกล้ชิด เป็นหนึ่งเดียวกันของครอบครัวพระศาสนจักร เข้าร่วมแก้ไขปัญหาผู้ได้รับผลกระทบจากชายแดน ความขัดสน คนเจ็บป่วย ความใจดีและความเมตตา เป็นทุนที่มีอยู่ในชีวิต ต่อการเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายตลอด สิบห้า ปี ด้วยเจตนารมณ์ที่มุ่งมั่น แม้จะยากลำบากต้องฝ่าฟัน และการต้องปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย เป็นเสียงภายในจิตใจและความสุขลึกๆในชีวิต เพราะใจสั่งมา ท่านจึงได้ผ่านทุกเรื่องราว ชีวิตที่เรียบง่าย จิตใจกว้างขวาง มีมิตรสัมพันธ์ต่อผู้คน สันติสุขจงอยู่กับท่านเสมอ ต่อเสียงเรียกร้องของพันธกิจที่จะต้องกลับไปสานต่อในที่ที่ท่านจากมานานถึง สิบห้า ปี ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพร และเป็นพลังแด่พระคุณเจ้าตลอดไป ขอขอบพระคุณพระคุณเจ้า เจ้าหน้าที่ศูนย์สังฆมณฑลเชียงใหม่